เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระปฐมบรมราชโองการของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงประเสริฐยิ่งในประวัติศาสตร์ไทย พระราชทานแก่ปวงชนชาวสยาม นับแต่วันบรมราชาภิเษก วันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 นี้ ปวงชนชาวสยามทั้งปวงได้ตระหนักแล้วว่า คือความจริงแท้ที่สุด ในโอกาสที่การพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเวียนมาบรรจบครบเป็นปีที่ 60 ในพุทธศักราช 2553 นี้ สารคดีพลิกตำนานสยาม ร่วมเฉลิมพระเกียรติ สนองพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงห่วงใยการศึกษาเยาวชนของชาติ ผ่านโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2512
สารานุกรมเนี่ยได้ร่วมผลิตกันเนี่ยนะคะโดยนักวิชาการ พยายามเขียนทุกแขนงวิชา เพื่อที่จะสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทำมาเนี่ยแล้วเนี่ย40 ปีเศษถึงเล่มที่ 34 แล้ว ผู้ที่สนับสนุนก็คือคนไทยธรรมดานี่แหละ ที่ร่วมโดยเสด็จพระราชกุศล เพื่อที่จะได้พระราชทานเป็นวิทยาทาน แก่โรงเรียนนักเรียนต่างๆ ทั่วประเทศไทย สารคดีพลิกตำนานสยาม ก็เช่นเดียวกัน มีคนมาร่วมเขียนบทกัน มีร่วมวิจารณ์กัน แม้กระทั่งผลิตก็หลายบริษัทมาร่วมกัน อันนี้ก็เพื่อที่จะ ให้ คนไทยเนี่ยสังคมไทยเนี่ยได้เป็นสังคมที่เรียนรู้
ผมคิดว่ารายการนี้เนี่ยน่าจะเด่นในลักษณะที่ว่าจะเป็นความพยายาม ที่จะชวนให้ผู้ฟังผู้ดูเนี่ยนะครับ คิดตามมากกว่าเชื่อเพียงอย่างเดียว เพราะว่าสารคดีเชิงชวนคิดเนี่ยมักจะมีอยู่น้อยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องศิลปวัฒนธรรม การที่มีวัฒนธรรมมันหลากหลายมาอยู่ร่วมกันนะครับ แล้วก็เลือกรับปรับเปลี่ยนจนกระทั่งกลายเป็นเอกลักษณ์ของไทยสยามเนี่ยเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือการบอกถึงเรื่องว่าในอดีตเนี่ยสังคมเรานั้นเป็นสังคมที่ยึดโยงกับหลักศีลธรรมของศาสนาของแต่ละหมู่กลุ่ม ซึ่งทำให้สังคมอยู่ร่วมกันได้ และไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน
พวกเรามีแนวความคิด ที่จะทำรายการนี้มาเป็นเวลานานกว่า 5 ปี โดยได้รวบรวมผู้ทรงคุณวุฒินักวิชาการนักประวัติศาสตร์ ซึ่งมีแนวคิดที่จะทำประโยชน์กับชาติบ้านเมือง แล้วก็ปลูกฝัง เยาวชน เพื่อจะได้รู้ว่าบรรพบุรุษของเรา ได้สร้างชาติบ้านเมือง จากอดีตจนกระทั่งปัจจุบันเจริญมาได้อย่างไร
ภูมิประเทศที่สวยงามแปลกตาของเทือกเขาหินปูน ร่องรอยของสัตว์ทะเล ซากปะการัง เปลือกหอยมากมาย บอกเล่าถึงอดีตหลายร้อยล้านปีของแผ่นดินไทย ที่บางส่วนเคยเป็นท้องทะเลมาก่อน ในขณะที่บนแผ่นดินและพื้นที่สูงก็ยังพบสภาพภูมิประเทศแบบป่าดึกดำบรรพ์ พืชพันธุ์ในป่าร้อนชื้นจำพวกสน ปรง และเฟิร์นบางชนิดที่สืบทอดสายพันธุ์มาจากพืชในยุคโบราณ การค้นพบซากดึกดำบรรพ์ของสัตว์และพืชยุคโบราณ คือหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ว่าแผ่นดินทองของไทยมีวิวัฒนาการมาหลายยุคสมัย ก่อนที่มนุษย์จะเข้ามาตั้งถิ่นฐานสร้างบ้านแปลงเมือง
สิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่เราพบ อย่างเช่นไดโนเสาร์ครับเราก็พบสิ่งมีชีวิตร่วมสมัยอื่นๆด้วย เช่นจระเข้เต่าปลานะครับแม้กระทั่งพวกหอยน้ำจืด ฉลามน้ำจืดอย่างเงี้ยเราก็บอกได้ว่าในช่วงนั้น สภาพแวดล้อมของประเทศไทยนะครับบริเวณทางภาคอีสานเนี่ย เป็นแผ่นดินนะครับซึ่งมีแม่น้ำลำธารเนี่ยไหลสายพัดพาตะกอนมาทับถม แล้วช่วงเวลานั้นเนี่ยพื้นดินก็อุดมสมบูรณ์
ภาพของแผ่นดินไทยในยุคโลกล้านปีประจักษ์ขึ้นเรื่อยๆจากการค้นพบเรื่องราวเหล่านี้ นี่คือฟอสซิลปลาโบราณซึ่งเป็นปลาชนิดใหม่ของโลกและปลาตระกูลที่ใช้ปอดหายใจที่ค้นพบบริเวณภูน้ำจิ้นอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ สันนิษฐานว่าแต่เดิมที่นี่เคยเป็นบึงน้ำขนาดใหญ่ ที่มีปลาจำนวนมากมายอาศัยอยู่ อัมพันธ์ฟอสซิลพืชจากไม้สนโบราณเมื่อกว่า 200 ล้านปีก่อน ไพรเมทกระบี่อายุ 35-33 ล้านปีจากเหมืองถ่านหินอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่ และเอฟโคราชฟอสซิลอุรังอุตังอายุ 9-7 ล้านปี ความหลากหลายของชีวิตและทรัพยากรธรรมชาติในยุคโลกล้านปีที่พบในประเทศไทย ไม่เพียงยืนยันได้ถึงความเก่าแก่และมั่งคั่งของผืนแผ่นดินนี้เท่านั้น แต่ยังเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ทำให้สันนิษฐานได้ว่าประเทศไทยอาจเป็นศูนย์กลางของแหล่งกำเนิดและวิวัฒนาการของกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีพัฒนาการสูงสุด รวมถึงบรรพบุรุษของมนุษย์ด้วย นักโบราณคดีเชื่อว่า อุโมงค์เศษหินป่นแร่ที่ทับถมกันเป็นชั้นหนากว่า 10 เมตรเศษสำริด ที่พบที่ภูโล้นจังหวัดหนองคาย เป็นร่องรอยของเหมืองแร่ทองแดงที่มีอายุกว่า 2,000 ปี แม้ในภาคกลาง เช่นที่อำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี ก็พบแม่พิมพ์ขวานโลหะ แสดงให้เห็นว่า มนุษย์รู้จักการขุดแร่ทองแดงดีบุกและตะกั่ว มาถลุงเป็นโลหะสำริด มาหล่อ มาทำเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ ของประดับ ในบรรดาผลิตภัณฑ์โลหะชิ้นสำคัญของยุคก่อนประวัติศาสตร์ อายุประมาณ 2,500 ถึง 2,000 ปีก่อน คือกลองมโหระทึกสำริดหลายขนาด ในประเทศไทย พบตั้งแต่เหนือจรดใต้ ตะวันออกจรดตะวันตก พบแม้กระทั่งบนเกาะสมุยในอ่าวไทย ตัวกบหรือหอยโข่งที่พบเสมอๆว่าหล่อนูนอยู่บนหน้ากลองมโหระทึกนั้น สื่อว่ากลองมโหระทึกใช้ในพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์เพื่อความอุดมสมบูรณ์ ลวดลายนูนต่ำอื่นๆ ยังสื่อถึงวิถีชีวิตและสังคมมนุษย์ยุคนั้น เช่น เรือส่งวิญญาณเป็นต้น กลองมโหระทึกเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและเป็นที่มาของความเชื่อที่ว่าผู้ที่มีกลองมโหระทึกเท่านั้น จึงจะติดต่อกับสิ่งเหนือธรรมชาติ นักวิชาการชี้ว่ากลองมโหระทึก คือหลักฐานยุคการเดินทางไปมาหาสู่กัน และการเคลื่อนย้ายของผู้คนครั้งสำคัญ ทั้งทางบกและทางทะเลในหมู่ประชาชาติชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กลองมโหระทึก จึงเป็นสัญลักษณ์ของการอยู่ร่วมกัน มีความมุ่งหวังในชีวิตเหมือนกัน ของผู้คนในอนุทวีปของโลกใบนี้ ข้าวไทยในวันนี้เป็นที่นิยมทั่วโลก กว่าจะครองความนิยมในตลาดโลกได้ บรรพบุรุษของพวกเรา ผ่านประสบการณ์การเพาะปลูกข้าว และพัฒนาสายพันธุ์ข้าวอย่างไร การขุดค้นทางโบราณคดีหลายแห่งในประเทศไทย พบหลักฐานว่า การเพาะปลูกข้าว ได้เริ่มขึ้นในประเทศนี้ ตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์นานไม่น้อยกว่า 5,000 ปีก่อน พบเปลือกข้าวจากการขุดค้นที่ถ้ำปุงหุง จังหวัดแม่ฮ่องสอน พบข้าวเปลือก ติดอยู่กับเครื่องมือเหล็กจากแหล่งโบราณคดีบ้านนาดี จังหวัดอุดรธานี ภาพเขียนสียุคก่อนประวัติศาสตร์คล้ายกอข้าวในท้องทุ่ง ที่ผาหมอนน้อย อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ข้าวไทยเป็นสินค้าออกที่เป็นที่นิยมของตลาดโลกมานานแล้ว อย่างน้อยตั้งแต่ครั้งสมัยอยุธยา เช่น รายงานของนายสำเภาเรือจีนต่อเจ้าท่าญี่ปุ่น ณ เมืองนางาซากิ เมื่อพุทธศักราช 2226 ว่า มีเรือสำเภาจีนขนข้าวจากสยามไปขายที่เกาะไต้หวัน หรือในหนังสือแต่งโดยเซอร์จอห์นบาวริง ครั้งสมัยต้นรัชกาลที่ 4 เรื่องราชอาณาจักรและราษฎรสยามระบุว่า ข้าวจากสยามได้รับการยอมรับว่าเป็นข้าวที่ดีที่สุดในภูมิภาคตะวันออก ร่องรอยหลักฐานเหล่านี้ชวนให้คิดว่า ความสามารถของผู้คน ที่เรียนรู้จากการนำข้าวป่า มาเพาะปลูกเมื่อหลายพันปีก่อน นำมาคัดสรรสายพันธุ์และพัฒนาให้เหมาะสมกับพื้นที่ แหล่งน้ำ อากาศ กระทั่งได้ข้าวพันธุ์ดี แข็งแรงรสชาติดีกว่า 3,500 พันธุ์ เป็นที่นิยมของชาวโลก แผ่นดินไทย ครัวโลก เมื่อใดที่มนุษย์รู้สึกว่าปลอดภัย ท้องอิ่ม สัญชาตญาณของการแสวงหาสุนทรียภาพให้กับชีวิตจักอุบัติขึ้นโดยธรรมชาติ หลักฐานพิสูจน์ถึงความคิดสร้างสรรค์ ความชำนาญในการประดิษฐ์ และความพิถีพิถัน จัดเป็นงานศิลปะได้เมื่อราว 3,000 ปีที่แล้ว ภาชนะดินเผารูปบุคคล รูปสัตว์ ขุดพบจากหลุมศพจากแหล่งโบราณคดีแถบลพบุรี นครสวรรค์ การเขียนสีแดงบนภาชนะที่เป็นเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมก่อนประวัติศาสตร์บ้านเชียง รูปสัตว์ รูปคน และลายอิสระรูปแบบต่างๆ งานจักสานไม้ไผ่กระบะสี่เหลี่ยม ที่ถูกประยุกต์นำไปเป็นแม่พิมพ์ลวดลายให้กับภาชนะดินเผา พบมากที่แหล่งโบราณคดีบ้านใหม่ชัยมงคล อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ งานหล่อสำริดรูปแบบต่างๆ เช่นกำไล ขวาน ภาชนะ แสดงความชำนาญจากการหล่อโดยใช้แม่พิมพ์ประกบ หรือหล่อแบบไล่หุ่นขี้ผึ้ง ชิ้นส่วนผ้าที่ทอจากเส้นใยไหม ใยป่านจากต้นกัญชา จากแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง เป็นหลักฐานว่า ผู้คนในภูมิภาคนี้ มีความก้าวหน้านำเส้นใยทั้งไหมและป่าน มาปั่นทอเป็นผืนผ้าได้แล้ว ภาพเขียนสีตามผนังถ้ำหรือเพิงหิน พบได้ทั่วสยามประเทศ คือหลักฐานงานศิลปกรรมชิ้นสำคัญของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ งานช่างฝีมือและงานหัตถกรรมไทยในวันนี้ ที่ได้รับการยกย่องว่าสร้างสรรค์และวิจิตรบรรจง เช่นจิตรกรรมฝาผนังในวัด งานเครื่องเคลือบดินเผา งานผ้าทอ งานหล่อโลหะ ที่ผู้ทำตั้งใจและใส่ใจทำชิ้นงานขึ้น คงไม่ใช่เรื่องของผู้วิเศษประดิษฐ์ขึ้นได้อย่างกระทันหันเหมือนดั่งเนรมิต แต่น่าจะเป็นพัฒนาการในการสืบต่อฝีมือเฉิงช่างที่บรรพชนวางรากฐานไว้แล้วนานนับพันๆปีในภูมิภาคนี้ ด้วยการถ่ายทอดประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่น ครั้งยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์หากมีสมาชิกในชุมชนตายลง มนุษย์ยุคนั้นจะนำศพไปฝังไม่นำศพไปเผา ข้อมูลของนักโบราณคดีระบุว่าความสูงเฉลี่ยของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์สูงประมาณ 160 ถึง 170 เซนติเมตร ไม่เคยพบโครงกระดูกมนุษย์โบราณอายุหลายพันปีก่อนที่สูงเหมือนยักษ์ดังที่ร่ำลือกัน และมีอายุก็ไม่เกิน 35 ถึง 40 ปี ความนึกคิดของมนุษย์ก่อนพุทธศาสนามาถึง ก็น่าจะเชื่อถึงการเกิดใหม่ เพราะมีการฝังสิ่งของอาหารเครื่องมือเครื่องใช้ อุทิศให้ผู้ตายลงไปในหลุมศพด้วย นักโบราณคดีพบว่า โครงกระดูกมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ถูกฝังโดยหันศีรษะได้ทุกทิศ ทิศตะวันตกมิใช่ทิศแห่งความตายเช่นที่มนุษย์ยุคหลังถือปฏิบัติ การแต่งศพให้สวยงามก่อนฝังนั้น เป็นประเพณีปฏิบัติตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ หลุมศพหญิงคนหนึ่ง ขุดพบที่โคกพนมดีจังหวัดชลบุรี พบว่าประดับศพด้วยลูกปัดจำนวนนับแสนเม็ด เมื่อ 2,500 ปีมาแล้วแถบลุ่มแม่น้ำชีมูล มีวัฒนธรรมการฝังศพครั้งที่สองหมายถึงว่า มีการทิ้งศพไว้ก่อนด้วยการฝังหรือค้างไว้ตามต้นไม้จากนั้น จึงนำกระดูกบรรจุในโอ่งดินเผาขนาดใหญ่ฝังใหม่เป็นครั้งที่สอง โดยฝังเครื่องมืออาหารเครื่องประดับร่วมกันไปด้วย ขุดพบหลักฐานวัฒนธรรมการฝังศพแบบนี้ที่บ้านก้านเหลืองจังหวัดอุบลราชธานี ประเด็นใหม่ๆของความรู้เรื่องโบราณคดียุคก่อนประวัติศาสตร์ของประเทศไทยยังมีให้ขุดค้นพบอีกมากมาย ทว่า แหล่งโบราณคดีซึ่งมีนับพันนับหมื่นแหล่งของประเทศต้องได้รับการปกป้องดูแลรักษา จากทุกคน นับพันๆปีก่อน ดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบัน มีผู้คนตั้งถิ่นฐานมั่นคงถาวรแล้ว โดยเฉพาะในที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาป่าสัก ชุมชนมีทรัพยากร ทองคำ ดีบุก ทองแดง เหล็ก และความสามารถสูงด้านเทคโนโลยีโลหกรรม เป็นแม่เหล็กดึงดูดให้ผู้คนต่างบ้านต่างเมือง ตั้งใจเข้ามาค้าขายหรือแสวงโชค หลักฐานโบราณคดีชี้ให้เห็นว่า การค้ากับนานาชาติในดินแดนของเรา เฟื่องฟูในพื้นที่คาบสมุทรภาคใต้ทั้งสองฟากฝั่งทะเล นับเป็นเส้นทางแพรไหม ซึ่งเป็นยุคใกล้เคียงกับความรุ่งโรจน์ของเส้นทางการค้าสายไหมของจีนอันลือเลื่อง ศูนย์กลางการค้าทางทะเลในอดีต คือที่แหล่งโบราณคดีภูเขาทองริมฝั่งทะเลตะวันตกในจังหวัดระนอง และที่เขาสามแก้ว ริมฝั่งทะเลตะวันออกในจังหวัดชุมพร พบหลักฐานสิ่งของที่นำเข้าจากต่างประเทศเป็นจำนวนมาก เช่นภาชนะดินเผาสมัยราชวงศ์ฮั่นของจีน แม่พิมพ์สลักลายรูปเทพโรมัน ชิ้นส่วนผอบทำจากหินสบู่จากอินเดีย ลูกปัดหินและลูกปัดแก้ว รูปสัญลักษณ์มงคล เช่น ไตรรัตนะ สวัสติกะ เป็นต้น ตั้งแต่ต้นพุทธกาลนั้น เส้นทางสายไหมทางทะเล ณ คาบสมุทรของประเทศไทย คือแหล่งปะทะสังสรรค์ของประชาคมนานาชาติที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ประเด็นนี้ยังเป็นสัญญาณบอกต่อไปว่า นี่คือเงื่อนไขสำคัญสู่การกำเนิดรัฐหรือแว่นแคว้นที่จะเกิดขึ้นณภูมิภาคนี้ต่อไปในไม่ช้า
ผลของการพบปะกันในหมู่ประชาคมนานาชาติ ในดินแดนสุวรรณภูมิเมื่อราวต้นพุทธกาลที่สำคัญคือการปลูกฝังศาสนาและความเชื่อในถิ่นที่อยู่ที่พวกเขามาถึง เช่นศาสนาพุทธ และศาสนาฮินดู วรรณกรรมพระพุทธศาสนาในคัมภีร์มหาวงศ์กล่าวถึงพระเจ้าอโศกมหาราชแห่งอินเดีย ทรงส่งพระเถระไปเผยแผ่พระพุทธศาสนายังดินแดนสุวรรณภูมิ ซึ่งเชื่อกันว่าคือแผ่นดินเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบัน และมีศูนย์กลางอยู่ในภาคกลางของประเทศไทย พบพระพุทธบาทคู่มีลายธรรมจักรกลางฝ่าพระบาทที่สระมรกตอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี ลักษณะคล้ายกับรอยพระพุทธบาทแบบอมราวดีในประเทศอินเดีย อายุราวพุทธศักราช 800 พบพุทธศิลปะที่เมืองอู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี เช่นประติมากรรมนูนต่ำดินเผาภาพภิกษุสามรูปอุ้มบาท จีวรมีลักษณะเป็นริ้วเหมือนจีวรของพระพุทธรูปแบบอมราวดี อายุประมาณพุทธศักราช 800 ถึง 900 พุทธศาสนสถานขนาดใหญ่ได้รับการสถาปนาขึ้น เช่นพระปฐมเจดีย์องค์เดิมเมืองนครปฐม ยิ่งกว่านั้นยังพบจารึกข้อธรรมะหลากหลาย แต่ส่วนใหญ่คือคาถาเยธรรมาที่มีนักวิชาการบางท่านระบุว่านี่คือหัวใจพระพุทธศาสนา คาถาเยธรรมาแปลเอาความได้ว่า พระตถาคตได้ทรงแสดงเหตุเกิดและเหตุดับ ปรากฏการณ์ใดย่อมมีเหตุจึงบังเกิดขึ้น นี่คือคำสอนของพระมหาตถาคตเจ้า ประเด็นธรรมะที่แพร่หลายจากจารึกยุคแรกของการประดิษฐานพระพุทธศาสนาในแผ่นดินสุวรรณภูมิ ล้วนสะท้อนว่าพุทธศาสนิกชนเมื่อกว่า 1,500 ปีก่อน ยึดมั่นในแก่นแห่งพระพุทธศาสนา ศาสนาพราหมณ์ฮินดูคืออีกศาสนาหนึ่งที่นับถือกันแพร่หลายในชมพูทวีปตั้งแต่ก่อนพุทธกาลเชื่อว่าพระผู้เป็นเจ้าคือผู้สร้างโลกเชื่อในการเวียนว่ายตายเกิดซึ่งเป็นความทุกข์ การจะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้จะต้องประพฤติตนให้เป็นที่พอพระทัยแก่พระผู้เป็นเจ้าเมื่อตายไปแล้วจะไปอยู่รวมกับพระองค์ พระผู้เป็นเจ้าในศาสนาพราหมณ์ฮินดูพระองค์สำคัญคือพระพรหมพระผู้สร้าง พระวิษณุหรือพระนารายณ์พระผู้รักษา และพระศิวะหรือพระอิศวรพระผู้ทำลาย หากพระผู้เป็นเจ้าทั้งสามองค์รวมเป็นหนึ่งเดียวเรียกตรีมูรติแปลว่ามีรูปสาม ศาสนาพราหมณ์ฮินดูมาพร้อมกับพ่อค้าและนักบวชอินเดียถึงดินแดนสุวรรณภูมิพร้อมๆกับพุทธศาสนาเมื่อ 1,600 ถึง 1,700 ปีมาแล้ว รูปพระวิษณุที่เก่าสุดพบที่วัดศาลาทึงอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีลักษณะทางประติมานวิทยาคล้ายศิลปะอินเดียราชวงศ์กุสานะที่ปกครองอินเดียเหนือ อำเภอไชยารวมทั้งพื้นที่ใกล้เคียงตั้งอยู่ในคาบสมุทรอยู่ในจุดเหมาะสมที่จะให้ผู้คนต่างถิ่นเดินเรือมาแวะพักก่อนจะเดินทางไปยังจุดหมายอื่น จึงมีประวัติว่าเป็นพื้นที่ที่พบรูปเคารพในศาสนาพราหมณ์ฮินดูรวมทั้งพระพุทธรูปที่เก่าแก่กว่าที่อื่นๆในประเทศไทย ถึงวันนี้บทบาทศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่ลงหลักปักฐานในชุมชนในแผ่นดินที่เป็นสยามประเทศที่มีศาสนาพุทธเป็นใหญ่ ยังไม่เสื่อมสลายในความศรัทธา สิ่งติดตัวมากับพ่อค้านักเดินทางนานาชาติจากพ้นทะเลโดยเส้นทางสายไหมทางทะเลสู่คาบสมุทรภาคใต้ประเทศไทยตั้งแต่ต้นพุทธกาลที่สำคัญอย่างหนึ่ง คือเครื่องประดับร่างกายเช่นลูกปัด แหวน จี้ และเครื่องรางของขลัง ผู้คนในประเทศไทยรู้จักใช้เครื่องประดับมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ยุคหินใหม่ แต่เมื่อมีผู้นำเครื่องประดับหินหยกหินเซอร์เพนไทน์ หินอาเกตเขียนสี แก้วโมเสก ทองคำ ทำให้คนพื้นเมืองตื่นตาหันมานิยมใช้ควบคู่กันไปกับของที่ใช้กันมาแต่เดิม เครื่องประดับโบราณเหล่านี้พบได้ง่ายตามผิวดินหลังฝนตกช้าล้างหน้าดิน เป็นวัตถุสะดุดตาและรู้จักกันมานาน กระทั่งนำมาตั้งเป็นชื่อบ้านนามเมืองเช่นภูเขาทองเขาสามแก้วควนลูกปัด อู่ทอง เป็นเวลานานแล้วที่มีการพบแหล่งโบราณคดีใหม่ๆที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยลูกปัด ที่เป็นศิลปะสร้างสรรค์ชนิดคาดไม่ถึง เช่นลูกปัดแก้วรูปหน้าบุคคล ลูกปัดที่เกิดจากการหล่อหรือสลักเป็นสัญลักษณ์มงคลต่างๆ ที่สำคัญคือการพบหลักฐานขั้นตอนการผลิต จึงชวนให้สรุปว่าแหล่งผลิตลูกปัดสำคัญแห่งหนึ่งของโลกครั้งต้นพุทธกาลอยู่ที่ภาคใต้ประเทศไทย และเป็นแหล่งผลิตเพื่อการส่งออกไปยังชุมชนที่ห่างไกลโพ้นเช่นฟิลิปปินส์จีนตอนใต้ไต้หวันเวียดนาม นานนับพันปีแล้วที่ผู้คนในสยามประเทศก้าวหน้าทางเทคโนโลยีกระทั่งผลิตลูกปัดได้ในระดับอุตสาหกรรมเพื่อการส่งออก
ประมาณ150 ปีก่อน ตรงกับสมัยต้นรัชกาลที่ 4 เริ่มมีนักวิชาการชาวตะวันตกพบว่า เมื่อพุทธศตวรรษที่ 12 คือพันกว่าปีแล้ว เอกสารจีนสมัยราชวงศ์ถังหลายฉบับ ระบุว่ามีชื่อรัฐแห่งหนึ่ง ที่ใกล้เคียงกับชื่อภาษาสันสกฤตว่า ทวารวดี มีที่ตั้งณบริเวณที่เป็นภาคกลางของประเทศไทยในปัจจุบัน เมื่อพุทธศักราช 2506 ศาสตราจารย์ยอตเซเด นักโบราณคดีชาวฝรั่งเศส ได้เผยแพร่ว่า เหรียญเงินมีจารึกอักษรปาละวะที่ห้วยจระเข้จังหวัดนครปฐม อ่านได้ความว่า สีทวารวติ สวระปุญญะ เป็นภาษาสันสกฤตแปลว่า บุญกุศลของพระราชาแห่งทวารวดี ความรู้ที่สำคัญเกี่ยวกับรัฐทวารวดีกระทั่งถึงบัดนี้มีอะไรบ้าง ประการที่ 1 เป็นสมัยแรกที่ผู้คนตั้งถิ่นฐานเป็นชุมชนเมือง สร้างคันดินกำแพงเมือง และขุดคูน้ำล้อมรอบชุมชน ประการที่ 2 เป็นยุคที่ศาสนาจากอินเดียปักหลักเป็นครั้งแรกในชุมชน คือศาสนาพุทธและศาสนาฮินดู ผู้ที่นับถือพุทธศาสนาเถรวาทให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งกับพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า จึงได้ประดิษฐ์พระธรรมจักรขึ้นเป็นสัญลักษณ์ จารึกข้อธรรมสำคัญคือคาถาเยธัมมา ตระหนักในความจริงที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเกิดจากเหตุ ประการที่ 3 เป็นยุคแรกที่รู้จักใช้อักษรในการสื่อสาร เป็นอักษรอินเดียแบบปาละวะ อ่านได้เป็นภาษาบาลี ภาษาสันสกฤต และภาษามอญ อุดมคติของสังคมทวารวดี ที่ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งกับแก่นแห่งพระพุทธศาสนายังสืบสานเรื่อยมาถึงพลเมืองส่วนใหญ่ของประเทศไทยในวันนี้ นอกเหนือจากรัฐทวารวดี ซึ่งเป็นรัฐแห่งแรกกำเนิดขึ้นในภาคกลางสยามประเทศ อายุตั้งแต่ 1,500 ปีก่อนแล้ว ได้พบหลักฐานปรากฏชื่อรัฐต่างๆ เกิดขึ้นในระยะเวลาไล่เรียงกัน รัฐหริภุญชัยในภาคเหนือ มีประวัติศาสตร์เชิงตำนานเกี่ยวโยงกับรัฐทวารวดี ระบุว่าพระนางจามเทวีจากเมืองละวปุระ หรือเมืองลพบุรีขึ้นไปปกครอง รัฐหริภุญชัยสำคัญขึ้นมาได้ ก็เพราะตั้งอยู่ในที่ราบลุ่มอันอุดมสมบูรณ์กว้างใหญ่ ในบริเวณลุ่มแม่น้ำปิงตอนบน และอยู่ในเส้นทางการค้าระหว่างจีนตอนใต้กับอ่าวมอตมะ เมืองลำพูน คือเมืองศูนย์กลางของรัฐหริภุญชัย ชุมชนยุคใกล้เคียงกันกระจายตัวอยู่ในภาคใต้ ณ บริเวณอ่าวบ้านดอน จังหวัดสุราษฎร์ธานี คือรัฐศรีวิชัย และรัฐตามพระลิง อยู่ณบริเวณอ่าวเมืองนครศรีธรรมราช หากประเมินจากการพบจารึกและโบราณวัตถุสถานจำนวนมากกว่าที่อื่นๆ จะได้ข้อสรุปว่า ศูนย์กลางรัฐศรีวิชัยน่าจะเป็นเมืองชัยยา ศูนย์กลางรัฐตามพระลิง น่าจะเป็นเมืองนครศรีธรรมราช คุณค่าอันเป็นอมตะยิ่งในยุคสร้างบ้านแปลงเมืองในสยามประเทศในทุกภูมิภาคเมื่อกว่า 1,000 ปีก่อน คือการยอมรับให้วิถีชีวิตเป็นไปตามหลักศาสนา จนทุกวันนี้ ศาสนสถานสำคัญยังตั้งอยู่ใจกลางชุมชน ศูนย์กลางรัฐโบราณแต่ละแห่ง คือพระธาตุหริภุญชัยกลางเมืองลำพูน พระบรมธาตุกลางเมืองชัยยา และพระบรมธาตุกลางเมืองนครศรีธรรมราช ยอดแหลมของสถูปใหญ่แต่ละแห่ง เป็นสัญลักษณ์เสมือนหนึ่งชี้ไปยังเป้าแดนสวรรค์ ที่ที่สมาชิกชุมชนต้องมุ่งไปให้ถึง